นี่เป็นซุปไก่ที่เรียกว่ากินง่าย และก็กลมกล่อมนะคะยิ่งแช่เย็นยิ่งอร่อยแล้ววันนี้เรา
สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ลาวสตาร์นะครับ ลาวสตาร์ของวันที่นะครับของวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะ ลาวสตาร์ก็คือเลขจากประเทศลาวนะครับมีให้ชมทุกๆวันทุกๆวันนะ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิง ทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับ
ราคาในต้องจ่าย หกพันกว่าบาทวันนี้ไม่ต้องค่ะจ่ายแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ
มาชมกันเลยดีกว่านะครับ
สแกนหรือสแกน คิว อาร์ code ที่หน้าจอวันนี้เราจะส่งให้ฟรีทุกออเดอร์แต่สินค้ามีจำนวนจำกัด
สองกับสามนะครับสองกับสามนะสองสี่สองห้าสองหกนะครับ
พลาดไม่ได้เรายังตามไปดูกิจกรรมของบรรดาผู้เข้าประกวดรวมไปถึงการสัมภาษณ์ผู้เข้าประกวดมิส ยูนิเวิร์สครั้งที่ เจ็ดสิบสี่ด้วยจะมีใครบ้างเดี๋ยวรอสักครู่เดียวแต่เฮโลไอค่ะ
ตามนี้เลยนะครับขอขอขอบคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีครับสวัสดีครับ